เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับประเด็นอาชญากรรมข่าวหนักๆกันหน่อยแล้วกันสืบ
ครับที่ว่าไปพบเจอเป็นสารไซยาไนด์
อืม
นะฮะผสมอยู่ในถ้วยกาแฟ
ครับ
แล้วก็มีการวางแผนแล้วก็ให้กลุ่มเพื่อนเขานี่แหละที่เป็นเจ้าหนี้
ครับ
ดื่ม
ครับ
ขณะที่มาเคลียร์เจรจาเคลียร์หนี้กัน
เมื่อเช้านี้ผมไปซื้อกาแฟแล้วก็เจอเพื่อนที่เป็นฝรั่งเป็นชาวอเมริกันต่างชาติเนี่ยเขาทักทายผมมาเขาบอกว่าคุยว่าเอ๊ะ
แล้วก็เสียชีวิต
เรื่องแบบนี้เนี่ยจริงๆแล้วการฆ่าล้างนี่ทำไมคุณเป็นลูกหนี้เอง
อืม
คุณไม่เอาแค่ตัวคุณเองตายไปละ
ครับ
เอาคิดแบบตรงนี้นะภาษาจีนเขาเรียกว่าโกตักเนี่ยเห็นแก่ตัวเหลือเกินทำไมคุณไม่ฆ่าตัวเองตายไปแล้วทำไมต้องคนอื่นที่ปิดมาเนี่ยเป็นเจ้าหนี้ของคุณต้องมาติดร่างแหไปด้วย
เออ อาจจะเผลอหรือเปล่า
มันไม่เกี่ยวเรื่องของเผลอมันไตร่ตรองมาก่อนไง
คือคุยกันเพลินไม่ถึงคนที่วางแผนไง
อ่า
คนที่ใส่ยาไง
ครับ
เผลอคุยกันไง
นี่มันวางทุกแก้วหกแก้วหกใบ
แล้ว ใช่แล้วก็เผลอดันไปหยิบดื่มเลยไง
อ่า
ก็เรียบร้อยเลยอ่ะใช่ไหม
ครับ
<laughs>
ทีนี้ประเด็นคืบหน้าเป็นยังไงคุณรุตครับ
ใช่ ก็มันมีเรื่องของกระทรวงยุติธรรมเขาออกมาเตือน
ครับ
เรื่องของการครอบครองสารไซยาไนด์นี่นะฮะเขาบอกว่ามีโทษอย่างแรงเลยนะถ้าเกิดว่าใคร
ครับ อืม
มีสารตัวนี้เอาไว้ในครอบครองเนี่ยมีโทษจำคุกถึง2ปีเลยแล้วก็ปรับไม่เกิน 200,000 บาท
ครับ
หรือว่าทั้งจำทั้งปรับเลย
อืม
นะครับเรื่องนี้เนี่ยปรากฏว่าเมื่อวานนี้ที่หลังจากมีเหตุข่าวใหญ่มาเมื่อวานนี้รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี
ครับ
ทางด้านคุณเกณิกาอุ่นจิตเนี่ยก็ได้ออกมาพูดถึงเหตุความรุนแรงที่เกิดขึ้นเนี่ยกลางกรุงนะครับว่ามีการตรวจพบสารไซยาไนด์บริเวณที่จุดเกิดเหตุว่าจริงๆแล้วเนี่ยสารไซยาไนด์เนี่ยหาได้ง่ายแล้วก็ สามารถพบได้ในชีวิตประจำวันเพราะว่ามีสารชนิดนี้จะอยู่ในผักผลไม้นะครับเช่นข้าวเจ้าข้าวสาลีพืชมะม่วงส่วนในทางอุตสาหกรรมเนี่ยสารไซยาไนด์เนี่ยใช้ในการผลิตไนลอนและก็พบมากที่สุดในยาฆ่าแมลง
อืม อืม
ซึ่งไซยาไนด์เนี่ยมีพิษร้ายแรงมากเลยนะครับเมื่อรับประทานพิษนี้เข้าไปแม้เพียงนิดเดียวอวัยวะและก็ระบบประสาทส่วนกลางตับไตไส้พุงระบบหัวใจเนี่ยจะได้รับผลกระทบทันที
อืมครับ
นะครับ คุณเกณิกาเนี่ยยังบอกว่าความรุนแรงของอาการเนี่ยขึ้นอยู่กับปริมาณของสารพิษที่ได้รับเข้าไปด้วย ระยะเวลาในการได้รับสารพิษและวิธีการที่ได้รับสารพิษเข้าสู่ร่างกายเนี่ยไม่ว่าจะจากการกินสูดหรือดมหรือว่าดูดซึมผ่านทางผิวหนังหากได้รับไซยาไนด์เข้าไปในปริมาณมากอาการก็มักจะเกิดขึ้นในทันท่วงทีก
ครับ
็จะเริ่มจากปวดหัวก่อนเลย
อืม
นะฮะใจสั่นหน้าแดงหายใจติดขัด เกิดอาการชักแล้วก็วูบหมดสติสุดท้ายหยุดหายใจ
อืม
บางรายเนี่ยเขาบอกว่าภาวะหัวใจหยุดเต้นภายใน10นาทีหรือหากได้รับไซยาไนด์ในปริมาณเล็กน้อยต่อเนื่องกันเป็นเวลานานนะครับก็อาจจะทำให้เกิดเหตุการณ์เสียชีวิตทันทีเหมือนกัน
ครับ เขาเรียกว่า มันทำให้การทำงานของระบบประสาทนะคุณรุตนะแล้วก็ระบบการหายใจ
ครับ
ติดขัดจริงๆเกิดอาการวิงเวียนศีรษะปวดศีรษะอย่างรุนแรงมีอาการง่วงซึมแล้วก็คลื่นไส้อาเจียนใจสั่น
ใช่ ครับ
และอาจจะมีอาการอื่นๆตามมาอีกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเช่นรูม่านตาขยายตัวเย็นอ่อนแรงหายใจช้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
ครับ
ถ้าหากว่าไม่ได้รับการรักษาเบื้องต้นเป็นเวลานานๆแล้วก็อาจจะทำให้ถึงกับเสียชีวิตได้ในที่สุดแสดงว่าปริมาณที่เขาใส่ไปในครั้งนี้เนี่ยเยอะค่อนข้างเยอะนะ
ใช่ ครับ
ถึงกับชีวิตได้เลย
อ่า
รัฐบาลโดยกระทรวงยุติธรรมนะครับคุณรุตครับจึงได้ออกมาขอเตือนประชาชนว่าไซยาไนด์จนเจ้าตัวนี้นะครับจะว่าเป็นวัตถุอันตรายชนิดที่3ตามพระราชบัญญัติวัตถุอันตรายปีพ.ศ. 2535 และที่แก้ไขเพิ่มเติมมาตรา 23 ประกอบมาตรา 73 ผู้ใดผลิตนำเข้าส่งออกหรือมีไว้ครอบครองซึ่งวัตถุอันตรายชนิดที่ 3 ดังกล่าวนี้โดยไม่ได้รับการอนุญาต
ครับ
ต้องระวังคุกจำคุกไม่เกิน2ปีหรือปรับไม่เกิน 200,000 บาท
อืม
หรือทั้งปรับทั้งจำทั้งปรับเลยนะครับ
ครับก็ถือว่าโทษหนักอยู่นะ
นะครับ
ทีนี้ไอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น6ศพที่โรงแรมใกล้แยกราชประสงค์เนี่ยคุณบอม
ครับ
ทีมสืบสวนนครบาลก็ยังไม่ได้ชี้ชัดนะว่านำเข้ามาได้อย่างไรนำเข้ามาก่อเหตุได้อย่างไร
นั่นน่ะสิ
ยังไม่ได้สรุปนะ
เป็นการนำเข้าข้ามชายแดนข้ามประเทศเข้ามาเพราะว่าอย่างมีการตรวจสอบจากทางตม.แล้วเนี่ยมันเข้ามาอย่างถูกต้อง ทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันไอ้ตัวยาเสพติดหรือว่ายาพิษตรงนี้เนี่ย
ครับ
มันเป็นการนำติดตัวข้ามมาด้วยหรือเปล่าแล้วมันเล็ดลอดสายตามาได้อย่างไร
เอ้ามันต้องผ่านเครื่องสแกนไง
ใช่ไหม
ใช่ไหมและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยไปซื้อตามคลินิกเนี่ยไม่ได้นะ
ครับ
คนจ่ายเนี่ยผิดนะ
เภสัชกรจะผิดทันที
ห้ามครอบครองด้วย
ครับ
ที่สำคัญเนี่ยมันมีการสั่งออนไลน์ไง
อันนี้แหละ
มันจะเป็นจุดนี้หรือเปล่า
เป็นตำรวจไซเบอร์ต้องทำงานหนักกันอีกครั้งหนึ่งแล้วต้องมีการตรวจสอบกวดขันเพิ่มรายละเอียดในการวางมาตรการจับกุมให้ได้มากที่สุดเพจไหนที่มันทำผิดกฎหมายตรงนี้ต้องปิดไปเลย
ใช่ ครับ ครับ ใช่
นะครับ
อ่า
ต้องล้างไปเลยแล้วก็ทุกๆช่องทางแหละนะครับเพราะจะเป็นทางล่อแหลมจริงๆนะครับเพราะว่าหาซื้อกันได้ง่ายเหลือเกิน
ใช่ ครับ
นะครับ